ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ คิมขอแนะนำร้านพี่แทน Ralyn Shop รับซื้อฝากขายผ่านกลาง ID เกม PUBG Mobile เป็นช่องทาง YouTube สายตรงสำหรับขาย ID เกมโดยเฉพาะคนติดตามเกือบ 30,000 คน ฝากขายออกไวได้ราคาดี สามารถเข้าไปเลือกซื้อได้ทั้งในช่องทาง YouTube แล้วก็ Fanpage Ralyn Shop นะครับสำหรับรายละเอียดนะครับ ใครที่อยากขายหรือว่าฝากขายสามารถติดต่อได้ที่เพจ Ralyn Shop นะครับระวังเพจปลอมกันด้วยนะครับเพจจริงคนติดตาม 16,000 กว่าคนนะครับแล้วก็ทางร้านเปิดขาย UC เกม PUBG Mobile นะครับเติมไวปลอดภัยแล้วก็ราคาถูกมากนะครับเครดิตเยอะมากๆเลยนะครับเพียงแค่ใช้เลข ID ก็สามารถเติมได้ทั่วโลกนะครับแอดไลน์ไปที่ @Ralyn Shop นะครับแล้วก็อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับผมยังไงคิมฝากอุดหนุนสปอนเซอร์ใหม่ของช่องด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากติดอินเทอร์เน็ตนะครับคิมแนะนำเป็นเน็ต True Super Fiber นะครับผมจะมี QR code อยู่ตรงมุมขวาล่างของจอนะครับแล้วก็อย่าลืมบอกด้วยนะครับว่ามาจาก or96 นะครับ
ลูกน้องก็ต้องแบกลูกพี่เหมือนกัน ได้โอ้นึกว่า M4 แต่ว่าตอนนี้คิมมี sniper ที่ แรงที่สุด ใน map มิราม่านะฮะแล้วเราก็จะเปลี่ยนออกนะครับผมเพราะว่ามันแรงเกินไปนะเดี๋ยวยิงข่มศัตรูแล้วเดี๋ยวศัตรูกลัวนะครับผม ไม่เล่นดีกว่า <laughs> มันแรงเกิน เข้าหัวบอกเลยว่า2 เม็ดอะ แรงจัด แรงจนต้องยิง2 เม็ดล่วงอะไรเงี้ยเอ้า ลงผิดรู ยูซี่เหรอ ชึบ ชึบ เทียมว่าน่าจะมีคนลงนะเมืองเนี้ยจริงๆมันเป็นเมืองที่ใหญ่มากเอ้า บ้าไปแล้วมีคนลงใกล้ๆด้วย ตึกไหนนะลืมอ๋อตึกนี่ อีกฝั่งนึง อยากขึ้นด่านฟ้าว่ะทุกคน อ๋อ ชั้นล่างมีคนตอนนี้เหมือนจะได้ โหล่วง <laughs> สะดุ้งเลยอะ บอกเลยว่ามีสะดุ้งอะกระโดดลงมาขนาดเนี้ยบอกเลยโดดลงต่อหน้าว่ะทุกคน พอดเกินไปบางทีอะ ไม่ได้กะจะโดดลงแบบนี้นะคือมันวันนี้มันมี2ช็อตแล้วอะที่ลงแบบเนี้ยกระโดดเหยียบหน้าเลยอะ2ช็อตแล้ว โคตรสุดอะบอกเลย สุดเกินไปก็ไม่ดี <laughs> อยู่มุมไหนนะ อุ้ยไฟเผาอุ้ย แล้วก็โดดอีกหรอก แล้วก็เหยียบ <laughs> เดี๋ยวก็เหยียบอีกหรอก สวัสดีพี่เจเจนะครับ ได้คลิปลง YouTube ยังครับพี่พิมได้แล้วครับได้2คลิปเลยวันนี้ โอ้ ตีเดียวกันวะนอ ลงตรงไหนที่แบบไม่เจ็บไม่เจ็บมากอะ ลงงี้ดีกว่า มาดิ UMP เข้างัดเลยอะทุกคน อุ้ยเข้าหัว เรียบร้อยฮะ มอบเลยนะ แต่ว่าเพื่อนเขาอยู่ข้างหลังนะทุกคน ขอสโคปนะครับ เมื่อกี้เพื่อนเขาวิ่งโล่งเลยแต่ว่าเรายิงไม่โดนเขานะ พลาดอย่างแรงอ่ะ ตอนนี้ต้องไก่นะน้องคิม ถ้าตอนนี้ไม่กินไก่นะครับทุกคนแสดงว่าคิมอิ่มนะเพราะว่ากินไป2ตัวแล้ว ตัวที่3นี่แบบน่าจะไม่ไหวอะไรงี้แต่ถ้ากินไก่ได้ก็แบบเอ้ยยัดได้อยู่ <laughs> ก็ว่าไปนั่น เมื่อกี้เห็นเขาวิ่งเข้าตรงนี้นะประตูไหนนะประตูนี้ปะ ประตูขวา วิ่งเข้ามาฟาร์มแล้วก็หายไปเลยนะ อ๋อนี่ไง อุ้ยเจ็บมาก เจ็บมากเลยครับ เฮ้ย ปืนอะไรอ่ะ โอ้โห ปรับยิง1นัดเชย โอ้เขาลงนี่ตีหนึ่งเลยนะ อันนี้คือที่คิมคือตีเดียวกันหมดเลยนะครับที่คิมยิงเมื่อกี้ ตีเดียวกันหมดเลยนะ ชิบชับชิบชับอย่างแรงอ่ะ UMP อ่ะตอนเนี้ย เก็บไปเล่นระยะประชิดนะ อ้าว ไม่ลงไม่เล่นมันแล้ว UMP อ่ะ นี่เลย <laughs> นี่เลย คูณ6ก็มาทุกคน สบายใจ อ้าวสโคปบักอีกเรียบร้อยฮะ เรียบร้อยครับจังหวะนี้คงแบบไม่ได้เปลี่ยนสโคปแล้วนะ เพราะว่าบั๊กเป็นที่เรียบร้อย เฮ้ยปักกี้ปะ ขับปักกี้หาคนดีกว่า ลุยครับเฮ้ย มีเสียงเท้าอ่ะ บอทแน่นอนทุกคน เสียงแบบนี้คือบอท อู้ถังน้ำมันระเบิดใส่บอทด้วย ไม่มีของด้วยบอทอ่ะ อ่านมาเมื่อกี้ปะ นี่ไงทุกคน ไม่น็อกนะครับน็อกคนหนึ่งมั้ง อ๋อล่วง เจ็บเลย โอ้สไนก็มีเมื่อกี้น่าจะป้อง สู้ไม่ได้ว่ะทุกคน ติด โอ้โหติดถ้ำ โอ้โหติดถ้ำเสือเรียบร้อยถอยครับ ติดถ้ำเสือ ออกยากอะ น็อกสอง สามได้หนึ่งครับ เหลือคนเดียวครับ เย้ มี100 นัดด้วยนะ อยากได้ระเบิด ขออีกลูกหนึ่ง อยากอยู่แถวนี้ก่อน โอเคงั้นอยู่แถวนี้ก่อนนะทุกคน ยังไม่อยากขับรถแล้วไปแบบจ๊ะเอ๋ใคร เฮ้ย บ้าไปแล้ว อ๋อเห็นแล้ว โอ้ MK ด้วย แต่ว่าเม็ดเมื่อกี้เข้าหัวหน้า คนเดียวเหรอ อ๋อ ชิปหายแล้วเกาะหายเลย แต่ว่าตรงนั้นมีเกาะอยู่ อุ้ย ลงก่อนนะ ไม่ได้มีคนเดียวอะดิ โอ้โหคิมจะไปเก็บเกาะยังไงวะเนี่ยทุกคน เฮ้ยตรงนี้มีโอ้สวยงาม เล่นต่อได้ครับ นึกว่าจะไม่มีละโอ้ โดนปืนอะไรเม็ดเดียวร่วงเลยเกาะแห้วเลย เกาะอ่อนจะถึกจะทนจะหนา ถึงยิงคอน็อกได้แต่ว่าเราก็เล่นไม่ได้นะทุกคนซ้ำไม่ได้ไม่ใช่อะไรหรอก ยังอยู่ที่เดิมเลยน่ะ ปืนยังโผล่อยู่เลย อุ้ยไม่อยากเสี่ยงว่ะทุกคน คิมหมวกสองอ่ะ อยากรอให้เขาดันนะ ดันมาจะดีมากเลยนาย แต่ถ้านายไม่ดันอ่ะเราก็เจ็บ ปวดร้าวฉาน <laughs> ไม่ดันว่ะทุกคน เขาก็กลัวเราเหมือนกันนะเนี่ย เมื่อกี้เม็ดแรกเข้าหัวไงเขาก็เลยแบบเฮ้ยน่าจะแม่นอ่ะคนเนี้ยอะไรอย่างงี้ เกี่ยวไหมเนี่ย หันเห็นอะไรโผล่ แวบแวบ โอ้ยเอาระเบิดโอ้ยเอาระเบิดไหนมาวะน่ะ นึกว่าหมดแล้วไม่ใช่เหรอ โอ้ยล่วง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  โอ้ยล่วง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  เฮ้ย ทำไมเห็นตัวแล้วแบบยิงไม่ได้อ๋ออยู่ข้างบน เยี่ยมโอ้ AW เหรอ บ้าไปแล้ว โอ้ไม่อยากสู้เลยอ่ะ ทุกคนคิมเห็นรถมาว่ะ เห็นรถจริงๆ ไปอีกไปไกลเอ้ยจอดนั้นแหละ โอเคจอดนั้นแหละ ตีบอลช่วยยิงหน่อยนะครับ ขอบคุณมาก โอ้ เจ็บอะ เดี๋ยวมอไซค์ใครอะ ไปเลยไปเก็บ airdrop เลยไป โอเคตาย ไม่ยุ่งครับ ตีนั้นผมไม่ยุ่งครับผมมายุ่งกับตีนี้ดีกว่า วิ่งไปงี้โดนไหมเนี่ย โหโดนแน่ว่ะทุกคน เหมือนจะเห็นด้วยนะ เอ้าเขาอยู่นอกวงเหรอ เอองี้ก็ได้อยู่นะ ดักได้อยู่นะ หน้าที่ข้างหลังยังไม่มานะครับ ที่ไปเก็บ airdrop โอเคตรงนี้เล่นได้อยู่ ตีไปเก็บ airdrop อุ้ยนู่นแล้วโอเคกี่คนนะ อุ้ยเต็มตี้ครับ อ๋อไม่เต็มนี่ น่าจะ2คนได้เลยมั้ง ไม่เอาอ่ะไม่อยากสู้อ่ะ เดี๋ยว ไปนู่นแล้วเหรอ เออ อุ้ยน็อกปะ น่าจะไม่น็อกนะ อยู่ฝั่งนู้นโดนนะน่ะ <laughs> วิ่งวนต้นไม้อะบอกเลย หมดตีไป เย้โคตรสวย <laughs> เอาว่ะทุกคนกินไก่ว่ะ แต่ว่าเหมือนจะหายไป1คิวนะเพราะว่าเหมือนโดนระเบิดฆ่าตัวตายไป1คนอะ อะไรกันครับเนี่ย เย่เย่เย่ สวยงาม โคตรสวย เล่นมาจนกินไก่อ่ะ ใจเย็นสุดๆบอกเลย โอเค